มามามอบขันดอกไม้เหสรซังไอเหซังขาราวาเจ้าของบา้านเจ้าของบ้านข้าราปคารไปดิข้าราชการไป มันารือะดีว่าอันนี้เขาเป็นช่างช่างเนี่ยคนนี้เป็นช่างแสดงว่าอย่าง่วเราเขาที่มีหน้าที่มอบหมายให้เราให้เขาได้ทำบ้านจะเป็นเป็สียงกันกช่างเล้ยเวกไปใกล้หรเพื่อนเขาเป็นหัวหน้าช่างแล้วเออเป็นะมันรอแกแข้นผมมาสา นะโมจ้ำจบนะน้โมจ่าพระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธขัน์บูชาขันธ์บูชาขันบูชาขันธบูชาขันบูชาข้าพเจ้าข้าพเจ้าในอะไรในได้หรอเออในได้ในได้หรอเออขอมอบเงินขอมอบเงินเก้าล้านช่างเก้าล้านช่างกับขันดอกไม้ ดอกไม้เพื่อบูชาเพื si? ่อบ oh, ูชาหัวหน้าช่างหัวหน้าช่างขอให้ช่างขอให้ช่างทำบ้านข้าพระเจ้าทำบ้านข้าพระเจ้าจงสำเร็จจงสำเร็จและวลดค่าแรงโอ้บันดีเด็กกันละบ้างถ้ามีก็ได้ขึ้นมาเนี่ยขอแก้แค้นคุณ ทาเมียมาเพื่อเนี้ยมันดูยันยนยันเ็น้อมา